วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ แหกคุกลาวแดง โดย สยุมภู ทศพล โหดร้ายและวิตถารที่สุดในโลก ทำไมจะต้องเจาะจงกินแต่เฉพาะของผู้หญิงด้วย ซาตานพึมพำออกมาด้วยความเคลือบแคลงใจ มันก็ไอ้พวกมนุษย์กินคนดีๆนี่แหละครับ ทหารของหน่วยกากบาทดำจะกินเนื้อศัตรูที่พวกมันฆ่าได้ทุกคน แต่เท่าที่ผมเคยเห็นกับตานะ พวกมันน่ะจะเลือกกินแต่ของดีนั้นก่อนเป็นอันดับแรก เมื่อเห็นหญิงสาวทำท่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง อันธพาลตัวแสบประจำคุกซำเข้ก็ตีหน้าตายเล่าถึงความโหดร้ายของทหารแมวแดงผสมเขมรกล่อมต่อไปอีกด้วยน้ำเสียงเอาจริงเอาจัง จนกระทั่งผู้กองคำสิงห์เห็นว่าเหตุการณ์จะเลยเถิดไปก็เลยตัดบทขึ้นมาเสียก่อนหรือตรวจร่างกายของหน่วยคอมมานโดนั่นหรือยัง สิบเอกบัวผันยังไม่ตอบคำถามของผู้กองคำสิงห์แต่เดินเข้าไปที่ศพของทหารหน่วยคอมมานโดซึ่งนอนตายเกลื่อนอยู่บริเวณรอบป่าไผ่นั้น พร้อมกับตรวจในกระเป๋าเสื้อและกางเกงเหมือนกับจะหาหลักฐานอยู่ในที่เศษผ้าสีแดงขนาดเดียวกับผ้าสีเหลืองซึ่งผูกอยู่กับบริเวณต้นแขนขวาของศพหน่วยคอมมานโดที่สิบเอกบัวผันล้วงออกมาจากกระเป๋าเสื้อของแต่ละศพทำให้ผู้กองคำสิงห์และซาตานต้องขบคิดอย่างหนัก ผ้าแดงทั้งหมดนี่มีเกินกว่าจำนวนของหน่วยคอมมานโดชุดแรกที่โดนยิงด้วยลูกดอกอาบยาพิษ นี่ก็แสดงให้เห็นว่าผ้าผูกแขนสีแดงทั้งหมดเป็นของพวกที่ตายกลุ่มนี้อย่างแน่นอน ผู้กองคำสิงห์ออกความเห็นขึ้นมาด้วยความมั่นใจ ลองพวกมันมีผ้าผูกแขนสองชุดแบบนี้ เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นหน่วยคอมมานโดปลอมดูเหมือนจะเด่นชัดกว่าพวกแรกใช่ไหมคะ ซาตานออกความเห็นขึ้นมาบ้าง เรายังไม่มีข้อพิสูจน์อะไรทั้งนั้นก่อนอื่นเราจะต้องรู้ให้ได้ว่าพวกไหนเป็นคนฆ่าหน่วยคอมมานโดชุดแรกด้วยหน้าไม้ในป่าช้าโน่นก่อน ผมตรวจดูแล้วไอ้พวกเหี้ยนี่ไม่มีหน้าไม้สักอันกัปตัน สิบเอกบัวผันพูดขึ้นอย่างเอาการเอางานเป็นครั้งแรกแล้วพวกนักโทษเป็นยังไงอ่ะผู้กองคำสิงห์ย้อนถามขึ้นอีกเพื่อความแน่ใจ เลสมอเล่หมดแล้ว กัปตันกับพี่เจเล่นยิงแบบไม่มีหูรูดแบบนั้นน่ะต่อให้มดก็ไม่เหลือ เคลื่อนที่ต่อไปดีกว่าครับประโยคสุดท้ายบัวผันหันมาเตือนบุคคลทั้งสองให้เคลื่อนที่ออกจากพื้นที่ดังกล่าวนั้นโดยเร็ว การต่อสู้อันฉกาจฉกรรจ์ทำให้กลุ่มนักโทษที่แหกคุกติดตามบุคคลทั้งสามออกมา โดนยิงตายหมดสิ้น และนอกจากนั้นก็ยังเกิดปัญหาดำมืดที่เกี่ยวกับการตายอย่างลึกลับของหน่วยคอมมานโดเข้าอีก เล่นเอาบุคคลทั้งสามซึ่งรับแผนงานมาจาก ซี ไอ เอ ต้องบังเกิดความยุ่งยากใจขึ้นมาจนตัดสินใจอะไรไม่ถูกไปชั่วขณะ อย่างไรก็ดีทั้งหมดก็ต้องเกาะกลุ่มกันเคลื่อนที่ไปตามเส้นทางเดินแคบๆของป่าไผ่อย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยง จนกระทั่งตะวันตกดิน นักโทษเดนตายทั้งสามคนจึงหยุดพักณบริเวณชายลำธารแห่งหนึ่งด้วยความอ่อนระหวยโรยแรง อาศัยเรชั่น ที่ยึดจากหน่วยคอมมานโดที่ตายทำให้ความเหน็ดเหนื่อยและความหิวโหยซึ่งผจญมาทั้งวันจางหายไปปลิดทิ้ง คืนนี้พักที่นี่ก่อน ผมไม่อยากเดินทางตอนกลางคืนใครอยู่เวรผัดหัวค่ำตอนออกเวร ช่วยปลุกผมด้วยนะครับ ผมง่วงนอนขอนอนก่อนนะกินอาหารเย็นจากเรชั่นเสร็จเรียบร้อยแสงผีตากผ้าอ้อมซึ่งยังหลงเหลืออยู่ชั่วอึดใจใหญ่ๆ ในขณะที่ดวงอาทิตย์ลับไปจากขอบฟ้าก็มืดสนิทลง บัวผันขยับร่างกายไปที่โคนจอมปลวกบริเวณไม่ห่างจากฝั่งลำธารเท่าใดนัก แล้วขอตัวนอนพักผ่อนเอาดื้อๆโดยไม่ฟังเสียงใครทั้งสิ้น พออากาศมืดสนิทเสียงริ่งเรไรก็รีระงมขึ้นมาแซดไปหมด นกกลางคืนตีปีกพึบพับพึบพับบินโฉบไปโฉบมาไม่ขาดระยะ เสียงร้องของสัตว์ที่ออกหากินตอนกลางคืนก็ดังแว่วๆอยู่ในระยะห่าง เล่นเอาซาตานซึ่งนั่งอยู่ไม่ห่างจากผู้กองคำสิงเท่าใดนักขยับตัวเข้ามานั่งใกล้ๆพร้อมกับเอ่ยถามด้วยสีหน้าไม่สบายใจ ดิฉันอยากอาบน้ำแต่มันมืดเหลือเกิน มันวังเวงยังไงชอบกลเมื่อกี้นี้เสียงอะไรคะซาตานบ่นอยากอาบน้ำแต่ในขณะเดียวกันหญิงสาวก็สอบถามถึงเสียงร้องของสัตว์กลางคืนที่แผ่สนั่นอยู่ท่ามกลางป่าลึกด้วยน้ำเสียงสั่นๆเสียงแรดครับ แรดท้องแก่ดุซะด้วย มันกำลังเดินมากินน้ำที่เนี่ย ผมได้ยินเสียงมันชัดเจ๋งเลยอ่ะ บัวผันอันธพาลตัวแสบซึ่งนอนตะแคงเอาหูแนบพื้นอยู่เงียบๆโพร่งออกมาอย่างไม่มีปรี่มีขลุ่ย เล่นเอาหญิงสาวซึ่งเคยเห็นประสิทธิภาพอันผิดคนธรรมดาของประสาทหูอันธพาลตัวแสบมาแล้วถึงกับหันหน้าหันหลังลอกแลกด้วยใบหน้าหวาดหวั่น แต่ผู้กองคำสิงห์ซึ่งพอจะรู้ไตของเพื่อนร่วมทีมดีหันไปอำต่อด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม ถ้าแรดมันมากินน้ำจริงๆอย่างที่ลือว่านะ มันก็ต้องแดกลือก่อนเพราะลือนอนขวางทางลงน้ำของมันพอดีพอดี ว่าจะพาคุณเนี่ยไปอาบน้ำฝั่งโน้น มีอะไรให้เสียงหน่อยนะเว้ย อาบน้ำอย่างเดียวนะครับกัปตัน ไอ้เวรตะไลสวนขึ้นมา แล้วหัวเราะในลำคออย่างชอบอกชอบใจ เป็นเอาซาตานซึ่งพอจะเข้าอกเข้าใจในคำพูดที่เป็นในๆของบัวผันค้อนขวับขึ้นมาด้วยความไม่สบอารมณ์ ผู้กองคำสิงเห็นท่าไม่ดีก็เลยต้องรีบฉุดข้อมือหญิงสาวข้ามลำธารไปฝั่งตรงข้ามอย่างรวดเร็วสภาพของลำธารไม่กว้างเท่าใดนัก แต่ก็ยังตื้นเขินขนาดเดินลุยได้อย่างสบายอีกด้วย พอผู้กองคำสิงพาซาตานเดินข้ามค้อยหลังไปได้เพียงนิดเดียว ก็ได้ยินเสียงบัวผันร้องขึ้นมาดังๆด้วยความตกใจ เฮ้ย ผู้กองคำสิงใจหายวาบสัญชาตญาณทำให้เขากระชากแขนหญิงสาววิ่งลุยน้ำเข้าหาต้นไม้ฝั่งตรงข้ามอย่างรวดเร็ว พอร่างของบุคคลทั้งสองถึงโคนต้นไม้ก็ฉากแวบหลบเข้าไปอย่างชนิดไม่กลัวคอหักตาย ปืนที่ถืออยู่ในมือยังไม่ทันจะอยู่ในสภาพที่พร้อมจะยิง ร่างทั้งสองก็ถูกกระชากลอยลิ้วจากพื้นขึ้นไปค้างเติ่งบนกิ่งไม้ดิ้นกระเดวกระเดว ปืนหลุดจากมืออย่างสิ้นท่าทั้งสองคน ผู้กองคำสิงพยายามดิ้น ยิ่งดิ้นวัตถุที่รัดตัวของเขาซึ่งมีสภาพเหมือนกับเถาวัลย์ขนาดใหญ่ก็ดูเหมือนจะรัดตัวของเขาแน่นขึ้นไปกว่าเดิมจนหายใจแทบไม่ออก ก็เลยต้องหยุดดิ้นเหมือนกับจะยอมจำนนอยู่ในที โรยมันลงมาอย่าให้ถึงพื้นเตรียมมัดข้อมือมันด้วย ภาษาแมวที่ดังแว่วๆอยู่ในความมืดเบื้องล่างออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงเฉียบขาดอึดใจต่อมาผู้กองคำสิงก็รู้สึกว่าร่างของเขาที่แขวนอยู่กับกิ่งไม้ถูกหย่อนลงมาอย่างช้าๆแล้วหยุดกึกอยู่ในสภาพที่ปลายเท้าอยู่ห่างจากพื้นเพียงไม่กี่มากน้อย ต่อจากนั้นผบ.ร้อยหนุ่มจากฝรั่งเศสก็เห็นกลุ่มคนแต่งเครื่องแบบที่กลมกลืนกับความมืดกลูกันเข้ามารายล้อมร่างของเขาและซาตาน พลางกระชากแขนซึ่งโดนบ่วงเถาวัลย์มัดติดกันอย่างไม่ปราณีปราศัย อึดใจต่อมาบ่วงเถาวัลย์ก็ถูกหย่อนจนขาของเขาสัมผัสพื้นเมื่อบ่วงถูกปลดออกจากร่างของผบ.ร้อยจากฝรั่งเศสและซาตานก็ถูกผลักเข้ามาอยู่ท่ามกลางวงล้อมของคนลึกลับซึ่งขณะนี้กระจายแถวออกเป็นรูปวงกลมอย่างเงียบเชียบท่ามกลางความมืดมิดนั้นผู้กองคำสิงเพิ่งจะสังเกตเห็นลักษณะของกลุ่มคนดังกล่าวใกล้เดี๋ยวนี้เอง ทุกคนแต่งเครื่องแบบชุดสีดำใส่รองเท้าคอมแบทศีรษะโกนเกลี้ยงเป็นมันแต่น่าประหลาดใจนักที่กึ่งกลางศีรษะก็มีผมงอกยาวลงมาเกือบถึงกลางหลังและผมเหล่านั้นก็ถูกถักเป็นเปียสองหางมีเศษผ้าผูกเอาไว้มองเห็นไม่ค่อยชัดนักว่าเป็นสีอะไรกันแน่ผู้กองคำสิงนึกไม่ออกเลยว่าเครื่องแบบดังกล่าวนี้เคยผ่านสายตาของเขาที่ไหนมาก่อน ร่างอันสั่นสะท้านของซาตานซึ่งโดนมัดแขนอยู่ใกล้ๆทำให้เขาต้องยกเท้าข้างหนึ่งที่เป็นอิสระไปสะกิดขาเหมือนกับจะเตือนสติหญิงสาวอยู่ในที แต่ยังไม่ทันที่ผู้กองคำสิงห์จะเอ่ยปากถามอะไรออกไป ประสาทหูของเขาก็ได้ยินเสียงนกฮูกร้องเป็นจังหวะสามครั้งติดๆกัน จากฝั่งลำธารตรงกันข้ามและยังไม่ทันจะสิ้นเสียงร้องของนกกลางคืนด้วยซ้ำไปภาษาแมวจากชายคนเดิมในกลุ่มก็ออกคำสั่งขึ้นมาอีกครั้งด้วยน้ำเสียงเฉียบขาดพามันข้ามไปฝั่งนู้น ไอ้ซูจัดการพวกมันอีกคนเรียบร้อยแล้ว คำพูดของชายดังกล่าวทำให้ผู้กองคำสิงห์เริ่มเดาเหตุการณ์อะไรต่ออะไรออกเสียงร้องอย่างตกใจของบัวผันเมื่อกี้นี้คงจะเป็นตอนที่บัวผันโดนกลุ่มคนลึกลับจู่โจมเข้าจับตัวอย่างกระทันหัน แต่จอมอันธพาลก็ยังอดสาส่งสัญญาณให้ตัวเขาทราบ โดยหารู้ไม่ว่า ทางด้านของเขากับซาตานก็โดนกลุ่มคนลึกลับนี้วางแผนซุ่มจับอยู่เหมือนกันเสียงนกฮูกที่ร้องเมื่อกี้นี้จะต้องเป็นเสียงสัญญาณของกลุ่มคนลึกลับส่งสัญญาณให้พรรคพวกร่วมทีมของเขาทราบอย่างเด็ดขาดแต่เมื่อรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนักโทษเดนตายทั้งสามคนก็ต้องโดนจับเป็นเชลยไปทั้งหมดเสียแล้ว ผู้กองคำสิงและซาตานโดนควบคุมตัวข้ามลำน้ำกลับมายังที่เดิม ก็มองเห็นจอมอันธพาลตัวแสบโดนชักลอกหัวห้อยอยู่บนกิ่งไม้ดิ้นกระเดวกระเดวมีผ้ามัดปากอยู่อย่างแน่นหนาโรยมันลงมา มัดมันให้แข็งแรงไอ้เสือเนี่ยฤทธิ์เดชมากกว่าคนอื่น ภาษาแมวที่ออกคำสั่งให้กลุ่มคนลึกลับจัดการโรยเถาวัลย์ที่มัดข้อเท้าสิบเอกบัวผันลงมาที่พื้นพร้อมกับสำทับให้ทุกคนระมัดระวังบัวผันเป็นพิเศษ ทำให้ผู้กองคำสิงเอะใจขึ้นมาอย่างกระทันหัน แน่นอนเหลือเกินกลุ่มคนลึกลับเหล่านี้จะต้องรู้จักบัวผันและตัวเขาเองตลอดจนซาตานมาก่อนแล้วอย่างไม่ต้องสงสัย และการไว้ชีวิตด้วยการจับเป็นแล้วนำมารวมกลุ่มกันแทนที่จะฆ่าทิ้งในทันทีทันใดที่จับตัวพวกเขาได้ แสดงให้เห็นว่ากลุ่มคนลึกลับดังกล่าวนี้จะต้องมีแผนการรีดข่าวอะไรของมันสักอย่างหนึ่งก่อนที่จะฆ่าทิ้งในภายหลังเมื่อคิดถึงข้อนี้ขึ้นมากำลังใจของผบ.ร้อยหนุ่มก็แทบจะขาดผึงไปด้วยความสิ้นหวัง บัวผันเมื่อถูกหย่อนลงมาก็โดนมัดทั้งมือและเท้านอนกลิ้งตาแป๋วอยู่ที่พื้นนั่นเอง ต่อจากนั้นผู้กองคำสิงและซาตานก็ถูกถีบเซถลาล้มกลิ้งเข้าไปรวมตัวกับบัวผันอย่างไม่ปราณีปราศัย ส่วนกลุ่มคนลึกลับก็พากันเข้าไปนั่งพักผ่อนที่จอมปลวก โดยจัดกำลังส่วนหนึ่งออกคุ้มกันตามพื้นที่ต่างๆเป็นจุดๆอย่างเงียบเชียบผู้กองคำสิงเพิ่งจะสังเกตเห็นหน้าไม้บนบ่าด้านซ้ายและกระบอกลูกดอกอาบยาพิษ ซึ่งติดอยู่ที่ซองพกข้างๆรองเท้าคอมแบทของกลุ่มคนลึกลับเดี๋ยวนี้เอง พอสะกิดให้บัวผันซึ่งนอนอยู่ข้างๆดู อันธพาลตัวแสบซึ่งโดนผ้ามัดปากอยู่ก็ส่งเสียงอึกอักอยู่ในลำคอเหมือนกับจะร้องให้ช่วยอยู่ในที พอซาตานคลานเข้าไปใช้ปากดึงผ้าผูกปากออกให้เจ้าตัวแสบก็ละล่ำละลักขึ้นมาไม่เป็นภาษาคนชิบหายแล้วกาปิตันนั่นมันทหารหน่วยกากบาทดำทั้งนั้นนี่ครับ ดีไม่ดีคืนนี้พวกมันแดกเนื้อพวกเราแน่พี่เจที่หาว่าผมโกหกเรื่องไอ้พวกเหี้ยชอบกินของดีของผู้หญิงนะ บัดเดี๋ยวคงได้พิสูจน์กัน